สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆคนที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ สวัสดี FC สายลุงพลป้าแตน ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า My Love ด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน แล้วก็กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟเจเจ นะคะ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับน้ำใจนะคะ อันนี้เพิ่งเลิกงานค่ะ ยังกลับไม่ถึงบ้าน แต่ก็จะมาทำคลิปก่อนกลับบ้านนะคะ เนาะวันนี้เราตอนเช้าตื่นมาก็เลยได้ไปฟังคลิป 2-3 คลิปอยู่เนาะนะคะ ก็พูดถึงเรื่องการที่คนเราจะคิดดีทำดีหรือว่าเข้าข้างฝั่งที่ถูกต้องหรือฝั่งที่ผิดนี่แหละค่ะเนาะ อันนี้เราก็เลยอยากจะออกมาพูดนะคะเนาะมันในสังคมเรามันก็มีเยอะนะคะ คือเราเห็นมามากเนาะนะคะ ก็อย่างสมมุติว่า เรา ให้สมมุติว่าทุกๆคนที่เข้ามาฟัง มายเลิฟเจเจ พูดนะคะ ในเรื่องนี้ที่จะพูดถึงนี้นะคะ ตั้งสมมุติว่าตัวเองมีบริษัทเป็นของตัวเองนะคะ บริษัทที่ตัวเองมีนะคะ ก็คือ ทำธุรกิจ ของตัวเองแบบถูกต้องตามกฎหมายนี่แหละค่ะนะคะ เรามีพี่อยู่คนหนึ่ง และมีพนักงานหลายๆคน แล้ว มีพนักงานอยู่คนหนึ่ง อาจจะไม่เก่งเท่าพี่เรา แต่ความสามารถของเขาก็ไม่ได้ น้อยไปกว่า แต่ความซื่อสัตย์เขามีเต็มร้อยนะคะ แล้วเรามีคู่แข่งอยู่คนหนึ่ง ที่ทำยังไงก็ ไม่ว่าจะด้านไหนก็คือต้องแข่งขันกันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือเป็นบริษัทอีกบริษัทหนึ่งที่เราต้องแข่งขันกันใช่ไหมคะทุกคน ความที่เรา เชื่อมั่นในตัว พนักงานของเราแล้วก็เชื่อมั่นในพี่ของเรา ที่ทำงานร่วมกันมานี่ เราก็ไม่ได้ไปคิดเล็กคิดน้อย แต่อยู่มาวันหนึ่งน่ะ เรา เป็นเจ้าของบริษัทกลับไปจับได้ว่า คนที่เป็นพี่เรา ให้ความช่วยเหลือหรือให้ข้อมูลหรืออะไรก็แล้วแต่กับฝั่งตรงข้ามที่เป็นคู่แข่งกับเรานี่แหละค่ะ นะคะ เอาข้อมูลเราออกไปหรือว่า มีอะไรก็ปรึกษาทางโน้น แล้วมาทำกับบริษัทเราในทางที่มันไม่ดีคดโกงบริษัทของเรา จากที่เราเชื่อว่า คนนี้ เป็นยังไง เป็นพี่เราจริงแต่ทำกับเราอย่างนี้ กับคนที่เป็นพนักงาน ไม่ได้ เป็นเครือญาติไม่ได้เป็นอะไรกับเราไม่ได้เป็นพี่เป็นน้องกับเรา แต่เขามีความซื่อสัตย์ไม่คดไม่โกงมีอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลเขาก็เอาสิ่งนั้นมาบอกมาพูดมากล่าวให้เราได้รู้ว่า ใครเป็นยังไงในบริษัทอยากให้ไปตรวจสอบ บางคนอาจจะคิดว่า คนคนนี้ชอบยุแยงชอบเลียชอบอะไร แต่ สิ่งที่เรามองเห็นคือเขามีความซื่อสัตย์ให้กับบริษัทของเราอยู่ แล้วเขาพูดมาแต่ละครั้งเราไปตรวจสอบ มันก็เป็นข้อมูลจริงตามที่เขา ได้พูดถึงได้เอ่ยถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งในบริษัทของเรา นะคะ ระหว่างสองคนนี้คนที่เป็นพี่ของเรากับคนที่ เป็นลูกน้องของเราแต่มีความซื่อสัตย์คุณอยากจะเก็บใครไว้ข้างกายของคุณล่ะคะ คุณอยากจะเอาใครไว้อยู่ร่วม บริษัทกับคุณ คุณจะเลือกพี่ของคุณที่เป็นสายเลือดเดียวกันแต่โกงทุกอย่างจากคุณไปและไปร่วมมือกับคนที่อยู่ตรงข้ามกับคุณ หรือ คุณจะเลือกพนักงานที่เขาซื่อสัตย์กับคุณ ไม่คดโกงคุณ มีใจให้คุณเต็มร้อย เนี่ยระหว่างสองคนคุณจะเลือกใครให้คิดเองแล้วกันนะคะว่า คนที่เราควรจะเลือก ควรจะเป็นใคร ก็อยากจะถามเกิบอีแตะเหมือนกันเลยเนาะว่า ในระหว่างสองคนนี้เกิบอีแตะจะเลือกใครหรือจะเลือก คนที่ คดโกงตัวเอง ไม่ซื่อสัตย์กับตัวเอง แต่ก็มีหลายคนนะคะคือความซื่อสัตย์ไม่สนใจ ขอให้มีประโยชน์ร่วมอะไรประมาณนี้ก็จะเลือกคนที่กระทำอย่างนั้นแหละค่ะนะคะ คือสังคมเราเห็นมากมายนะคะ ต่อให้รู้ทั้งรู้ว่าคนคนนั้นโกงคนคนนั้นไม่ซื่อสัตย์คนคนนั้นทุจริต แต่เมื่อมีผลประโยชน์ที่ตัวเองจะได้กลับลืมคำว่า คนนั้นไม่ซื่อสัตย์คนนั้นไม่โกง คนนั้นไม่ทุจริต แต่กลับชอบและเยินยอว่าเขาดีทั้งที่ รู้อยู่เต็มอกว่าคนพวกนั้นคนเหล่านั้นคนที่พูดถึงคนที่เอ่ยถึงไม่ได้ดีอย่างที่ ตัวเองเห็น แต่เมื่อตัวเองมีผลประโยชน์ร่วมหรือจะเป็นผลประโยชน์ที่ร่วมไกลๆก็แล้วแต่ ก็จะยังรักและสนับสนุนคนกลุ่มนั้นคนเหล่านั้นอยู่เนี่ยแหละค่ะสังคมไทยเรามันเป็นแบบนี้แต่ไม่คิดว่า ถ้าเขาเหล่านั้นไม่โกงไม่อะไร ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน บริษัทของตัวเองมันจะดีขึ้นกว่านี้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะมาพูดถึง เนี่ยคนกลุ่มนี้แหละที่รู้ทั้งรู้ว่าเขา ทำอะไรกันไว้บ้าง แต่ก็ยังจะไปสนับสนุน แม้แต่การด่าทอผู้อื่นที่มันทำให้ผู้อื่นเขาเสียหาย ผู้อื่นเขาไม่พอใจคือถ้าด่าแต่ตัวคนซึ่งเราสามารถด่าตอบโต้กันได้ คนต่อคน แต่ไม่ควรที่จะลามปามไปถึงครอบครัวหรือว่าพ่อแม่พี่น้อง หรือโคตรเหง้าที่แต่ละทุกคนก็คงจะรักและหวงแหนในส่วนนี้ใช่ไหมคะ ต่อให้ครอบครัวไม่ดีอย่างไรพอ ด่าถึงพ่อแม่เมื่อไหร่คนเรามันก็มีอารมณ์ มีความคิดว่าทำไมถึงด่าลามปามไปถึง คนที่ให้กำเนิดของเราผู้ที่ให้กำเนิดเราใช่ไหมคะทุกคน ก็เหมือนกับเรื่องที่ มายเลิฟเจเจ พูดนี้แหละเนาะ นะคะ รู้ทั้งรู้ว่าเขากระทำอะไรบ้าง แต่ก็หลับหูหลับตาที่จะไปยินยอมที่จะไปช่วยเหลือเขา ทั้งๆที่รู้ว่าเขาทำผิดนั่นแหละค่ะ เนาะคนกลุ่มนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้แหละค่ะ คือเมื่อไหร่ที่ได้รับผลประโยชน์ร่วมกัน ก็จะมองข้ามคำว่าคดโกงผู้อื่น ไม่สุจริต เป็นคนที่ทุจริต แม้แต่บางคนที่เป็นธุรกิจของตัวเอง ยังไม่ซื่อสัตย์กับตัวเอง ค้าขายทางออนไลน์เนี่ยเห็นไหมเยอะแยะเลยนะคะ ในสังคมไทยเราเนี่ยค้าขายในออนไลน์ พอเขาสั่งของมาไม่ส่งให้ก็มีเยอะแยะเห็นไหมคะ พอเขาสั่งซื้อสินค้า แทนที่เขาจะได้สินค้า กลับไม่ได้ ก็หลายๆหลายๆอย่างเลยแม้แต่การซื้อฉลากกินแบ่งก็มีให้เห็นเยอะแยะ พอถูกมาไม่ได้ตังค์ก็เป็นคดีกันเยอะแยะเห็นไหมคะเนาะสิ่งพวกนี้เราอยากให้มันหมดไปจากสังคมไทยเราเราก็สนับสนุนคนดีนะคะ มายเลิฟเจเจไม่มีความสามารถที่จะไปทำให้คนโน้นคนนี้ หรือว่าไปช่วยเหลือผู้โน้นผู้นี้ให้ทำในสิ่งที่เขาเรียกอะไร ดึงเอาคนชั่วออกมาเปิดหน้ากากหรอกค่ะ แต่ว่ามายเลิฟเจเจให้กำลังใจกับคนดีเหล่านั้น ที่จะทำให้รู้ว่าคนที่เขาทำคนที่เขาไม่ดีกับสังคมเราเนี่ย ควรจะให้คนในสังคมรับรู้ในสิ่งที่พวกเขาทำนะคะเนาะอันนี้ก็สนับสนุนแล้วกันนะคะ คลิปนี้ก็จะพูดประมาณนี้นะคะ ก็ฝากติดตาม และก็สนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงพลป้าแตนทุก ๆ ตัวนะคะ ที่ทำออกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนในบริษัทมนโอมที่ทำออกมาเนาะและก็บริษัทที่เข้ามาอยู่กับลุงพลป้าแตนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาดิพิษของคุณรัชนีลูตินแซดของคุณอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์นะคะ ชอบตัวไหนเลือกตัวนั้นตามกำลังของเรานะคะ แต่อย่าทำให้เกินตัวเนาะมันทำให้เราเป็นทุกข์นะคะ หากเราไม่มีช่วยกันดูคลิปดูไลฟ์สดของลุงพลป้าแตนโดยไม่ข้ามโฆษณาหรือว่าสนับสนุนสติกเกอร์ให้ลุงพลป้าแตนเท่านี้ก็คือหนึ่งแรงกำลังใจที่จะส่งถึงลุงพลป้าแตนแล้วนะคะเนาะคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ